SOS Special.
แล้วก็ตอนนี้พี่อยู่กับแป้งโกะแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีต้อนรับแป้งโกะด้วยนะครับ เข้าสู่
ค่ะ
SOS Radio
ค่ะ
ให้แป้งโกะทักทายชาวสยามสแควร์ หน่อยดีกว่า เพิ่มเติมมากกว่าสวัสดีค่ะ
ได้
แป้งโกะค่ะ
โอเคค่ะ ก็สวัสดีค่ะแป้งโกะนะคะ
<laughs>
<laughs> เหมือนเดิมก็
เหมือนเดิม
สวัสดีชาวสยามสแควร์ทุกคนนะคะ ก็คนที่กำลังเดินช้อปปิ้งอยู่ทานข้าวอยู่หรือว่ากำลังรอเพื่อนอะไรอย่างงี้อยู่นะคะ ก็ ลองฟังดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมได้ข่าวมาว่าแป้งโกะเนี่ยชื่อแป้งหอม
ค่ะชื่อเล่นจริงๆชื่อแป้งหอมค่ะ
แล้วยังไงครับมันถึงมาเป็นแป้งโกะได้ครับ
ก็ถ้าเอาแบบรวบรัดเข้าใจง่ายเนาะ
อ่าฮะ
ก็เหมือนกับว่าจริงๆก็คือเมื่อก่อนเนี่ยค่ะก็คือมีเขียนไดอารี่ออนไลน์อะไรเงี้ยตั้งแต่สมัยแบบ ยุคไฮไฟใหม่ๆอ่ะ
ไฮไฟว์
อ่าฮะยุคแบบ ICQ อะไรอย่างนี้เลยอ่าฮะแล้วก็จะใช้คำว่าแป้งโกะเป็นเหมือนนามแฝงเฉยๆเหมือนนามแฝงในเน็ตเวลาเราแบบมี
ครับ ครับ
login อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เท่านั้นเองแล้วก็ใช้มาเรื่อยๆคนก็รู้จักชื่อนั้นก็เลยใช้ยาวมาจนถึงตอนนี้เลย
ก็คือเป็นไม่ได้เกี่ยวกับว่าคำว่าโกะมันทำให้เราแบบว่าดูน่ารักขึ้นหรือว่าอะไร
อ๋อ ก็คือจริงๆว่าคือเป็นคนซุ่มซ่าม
อ่าฮะ
โกโก้อะไรอย่างนี้แต่ว่าจริงๆอันนั้นมันก็ไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่
อ่าอ่า
แต่ว่าโกะนี่คือตอนที่ตั้งมันก็คิดว่ามันแบบเออคิกขุแหละตอนนั้น 16 17อะค่ะเราก็จะแบบว่าอยากแบบ
อ่าฮะ
น่ารักนิดนึงชื่ออะไรเงี้ยจะเป็นแบบว่าแป้งนี่แป้งลงท้ายด้วยงองูใช่ไหมจะเป็นแป้งหมูแป้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ดีไม่เพราะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโกะซะเลย
อ่าต้องมี อ่า ไม่เพราะ ก็เป็นแป้งโกะ
ใช่ค่ะ
จนถึงมาตอนนี้แล้วก็เป็นชื่อที่เราใช้ใน
อือหือ
การทำเพลงเป็นศิลปินด้วย
ใช่ค่ะ
พูดถึงเรื่องเรียน
ค่ะ
ดูดีแล้วเป็นเรื่องที่เราพูดแล้วเราจะดูแบบหล่อสวยกันขึ้นมานะฮะอ่ะให้แป้งพูดถึงเรื่องของ
<laughs> หล่อใช่ไหมได้ได้
การเรียนดีกว่านะครับแป้งเรียนมาด้านอะไรแล้วก็รวมถึงให้แป้งเนี่ยแนะนำน้องๆครับในส่วนของแง่คิดทั้งในการเรียนการทำงานฮะ
ค่ะ ก็ เรียนมานะคะมหาลัยจะเรียนทางด้านออกแบบนิเทศศิลป์ค่ะก็จะอยู่ในคณะสถาปัตย์
ครับ
พระจอมเกล้าธนบุรีค่ะหรือว่าคนก็จะรู้จักกันในนามบางมด
อ่าฮะบางมด
ใช่ก็นิเทศศิลป์ก็เรียนมันก็ ภาษาอังกฤษชื่อคณะจริงๆก็คือ Communication Design ก็คือเกี่ยวกับการสื่อสารแต่ว่าก็จะไม่ใช่นิเทศแบบนิเทศศาสตร์นะคะก็หลักๆก็จะเป็นแนวแบบว่าออกแบบ
อ่าฮะ อ่าฮะ
มีทั้งเรียนถ่ายรูปอย่างที่บอกมีทั้งวิดีโอแล้วก็มีทั้ง
อืม
มีวาดภาพรวมถึงการออกแบบกราฟิกต่างๆอะไรเงี้ยก็เราก็เลือกลงวิชาที่เราถนัดไป
อย่างนี้แป้งก็ทำกราฟิกได้ด้วยสิครับ
ค่ะ ก็ใช่ค่ะก็คือปกติเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นนักร้องเนี่ยก็ทำ graphic design มาก่อนใช่เป็นฟรีแลนซ์ค่ะเป็นฟรีแลนซ์ก็ทำพวกเว็บโลโก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงพวกภาพประกอบด้วยวาดภาพอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ จริง อ๋อ มีผลงานทำให้กับอะไรที่ไหนบ้างครับ
ก็ ถ้าเป็นเว็บไซต์เมื่อกี้เราแอบเห็นอย่างแผ่นของ True เห็นไหมคะแผ่นที่คาดสีแดงๆแผ่นปีใหม่นี่แป้งก็เป็นคนทำเนี่ย
อ่าครับ อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อเหรอ
ของ True จะทำค่อนข้างเยอะนิดนึงใช่ใช่อันนั้นทำทั้งอัลบั้มเลย
อันนี้ป่ะ อ๋อ
อันนี้ทำเองนะคะวาดเองด้วย
อันนี้คือแป้งโกะนะครับถือแป้งโกะนะครับ
ใช่ใช่ ก็ข้างในเป็นรูปวาดแบบเป็นโปสการ์ดนี่วาดแบบว่าอาทิตย์เดียววาดกันมือหงิกเลย
คือบางทีเนี่ยผมจำได้ว่าเวลา คือศิลปินมาเขาก็จะเอาพวกนี้เนี่ยมาเซ็น
อืมค่ะอันนี้เขามีลายเซ็นอยู่แล้ว
แล้วเรา มาเซ็นอีกทีนึงแล้วเราก็จะไปแปะตามแบบบอร์ดอะไรเงี้ยฮะมันเลยอาจจะถูกดึงไป
อืมแบบนี้นี่เอง ก็
อะไรประมาณนี้
อันนี้ก็เป็นคนทำ
เออน่าสนใจน่าสนใจนี่คือฝีมือของแป้งเองใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกบ้างครับ
ก็ถ้าเป็นที่เห็นกันชัดๆก็จะมีหนังสืออย่างภาพประกอบก็จะเป็นหนังสือชื่อเรื่องความรักเท่าที่รู้ของพี่นิ้วกลม
ของพี่นิ้วกลม
ใช่ค่ะก็มีขายตามแบบร้านหนังสือทั่วไปแล้วก็เคยวาดอยู่ใน a day อยู่ช่วงหนึ่งช่วงสั้น เคยMV ก็เคย MV เคยวาดแอนิเมชันอยู่เพลงนิดนึงของพี่ลูกว่าค่ะ
MV โอ้โห ต้องบอกว่ามากความสามารถอย่างที่ผมบอกไป มีอะไรบ้างครับที่เป็นของรางวัลมาวันนี้
ก็มีซีดีซิงเกิลค่ะเพลงปล่อยแล้วก็
แน่นอนซิงเกิลล่าสุด
เราก็จะมีใช่แล้วเราก็จะมีขวด น่ารักน่ารักนะคะเป็นเหมือนกับของชำร่วยอะไรอย่างเงี้ยแจก
นะฮะ อ่ะโชว์ให้กล้องนิดนึงครับ <laughs> ใส่อะไรไว้ครับ
อ่ะ นี่ค่ะก็ข้างในเป็นรูปวาดค่ะเป็นรูปวาดแล้วก็มีข้อความบอกว่าแสดงความยินดีให้กับผู้โชคดีแล้วก็อันนี้เป็นสร้อยข้อมือก็คือแป้งเนี่ยทำแบรนด์กับเพื่อนแบบทำ
อ๋อ
handmade ก็คือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะขายเฉพาะกิจอะไรเงี้ยก็วันนี้มีมาแจกด้วย
นะครับก็วันนี้แน่นอนใครที่จะได้เป็นขวดโหลนะครับใส่วาดภาพที่แป้งโกะวาดเอง หรือเป็นสร้อยข้อมือ handmade ที่แป้งโกะทำเองนะครับเดี๋ยววันนี้มาติดตามนะครับจะมีผู้โชคดีที่ได้รับไปอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวชั่วโมงนี้ต้องบอกแป้งก่อนครับเราจะเน้นหนักไปในเรื่องของ
ใช่ค่ะ
gadget
ค่ะ
พูดถึง gadget แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมี1ช่วงนะครับกับในส่วนของ SOS Techno Gadget มาฝากกัน ก็แป้งคงน่าจะมี1เรื่องในใจที่จะมาฝากชาวสยามสแควร์
ค่ะก็เป็นคนชอบถ่ายรูปมากนะคะโดยเฉพาะ
แน่นอน
กล้องฟิล์มแล้วก็รวมถึงกล้อง iPhone ด้วยเลย
อ่าฮะ
เลือกเรื่องนี้นี่คือ Lomography Smartphone Film Scanner นั่นเอง
ครับผมกล้องตัวนี้มีความพิเศษยังไงฮะแป้งถึงเลือกมาฝากชาวสยามสแควร์
ค่ะ อ๋อ คือมันไม่ใช่กล้องถ่ายรูปซะทีเดียวค่ะมันเป็นตัวสแกนฟิล์ม
อ่าฮะ
สแกนฟิล์มที่สามารถติดกับ iPhone แล้วก็สแกนเหมือนกับว่าเข้ามาเป็นไฟล์รูปใน iPhone ได้เลย
อ่า
ใช่ เพราะว่าปกติอย่างเวลาที่แป้งชอบถ่ายรูปฟิล์มอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องไปให้ที่ร้านล้างฟิล์มแล้วเราก็จะได้ฟิล์มแบบที่เป็นสีดำๆฟิล์ม
ครับ
negative มาแล้วเราก็ต้องเอามาแบบเวลาเราจะไปเอาลงคอมเราก็ต้องเอาฟิล์มไปสแกนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแอบยุ่งยากบางร้านก็ทำได้ทำไม่ได้อันนี้ก็มีคนคิดค้น
อ่าฮะ ครับ
เป็นนักออกแบบพัฒนา เขาเรียกว่าอะไรคะ พวกอุปกรณ์พวกเนี้ยจากกรุงเวียนนาประเทศออสเตรียก็เลย
อ่าฮะ ครับ
คิดเครื่อง Lomography Smartphone Film Scanner ขึ้นมา เราก็คนที่ชอบกล้องฟิล์มแต่ชอบ iPhone ก็จะแบบว่า เอาฟิล์มมาวางแล้วก็สแกนลง iPhone ได้เลย
ครับ
ก็จะเป็นไฟล์แบบเอาไปลง Facebook อะไรได้ง่ายดาย ใช่ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่ง กล้องนะครับที่แป้งหยิบมาฝากกันให้แป้งโกะเป็นคนบอกแล้วกันว่าสามารถที่จะฟังได้ทางช่องทางไหนบ้างครับที่จะรับฟังพวกเรา
ค่ะ
SOS Radio
โอเคก็สามารถฟังได้ที่ sosradioonline.com นะคะแล้วก็มี Facebook ด้วยเข้าไปน่าจะมีลิงก์ให้ดูใช่ไหมคะ
มีฮะ
เป็น facebook.com/sosradiofanpage นะคะแล้วก็เป็นแอป อันนี้เป็นของ iPhone ใช่ไหมคะ
ครับผม
เป็นแอปนะคะก็เข้าไปโหลดได้ก็ search ว่า SOS มี dot ด้วย s.o.s แล้วก็จุดแล้วก็
ครับ
radio ค่ะ
แน่นอนนะครับแล้วก็รวมถึง มีการฟังต้องบอกว่าเป็นต้นตำรับเลยนะครับเพราะ
ค่ะ
พวกเราคือ The First State Radio of Thailand นะครับก็เรียกได้ว่าอยู่ในสยามสแควร์ฟังกันได้ 11 ซอยเลยทีเดียวครับให้แป้งโกะลองเลือกคำถามมาลองยิงคำถามให้กับชาวสยามสแควร์ดูฮะ
ค่ะ อันนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับคลื่นก็ได้ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นน่ะ
ได้หมดเลยฮะที่แป้งโกะอยากถาม
งั้นเราถามแบบง่ายๆเลยนะคะ
ได้เลยครับ
ว่าถ้าฟังSOS Radio ทางออนไลน์เนี่ย
ครับ
ต้องเข้าไปที่เว็บอะไร
โอ้อันนี้ง่าย
เอามาเว็บหนึ่งก็ได้เว็บหนึ่งละกัน
ง่ายมากคือพูดง่ายว่าเลือกสักหนึ่งช่องทาง
ใช่ใจดีนะคะ
สักหนึ่งช่องทางที่เมื่อสักครู่นี้แป้งโกะบอกไปว่าสามารถที่จะฟังพวกเราได้นะครับกับ
ค่ะ
SOS Radio ลองดูครับว่าช่องทางไหนที่คุณตอบมาเอาเป็นว่าเราให้คนที่ตอบมาเร็วที่สุดแล้วกันนะมาถึงตอนนี้ครับครึ่งชั่วโมงที่2นะฮะเดี๋ยวมาแจกของรางวัลกันดีกว่านะครับเมื่อสักครู่นี้เรานั่งจ้ำจี้กันอยู่หลังไมค์
จำจี้ผลไม้ด้วย <laughs>
จ้ำจี้ผลไม้ต้องบอกว่าคือตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด ที่จะให้มาเลือกกันเนี่ยถึง5นะฮะ5ข้อความ5คำตอบที่ตอบมาเราบอกไปแล้ว3ข้อความใช่ไหมเมื่อกี้มีเพิ่มมาอีก2ข้อความครับจากผู้หญิงแอบร้าย <laughs> ชื่อนี้แป้งบอกว่าแป้งก็รู้จัก
คุ้นๆหมดเลยค่ะพิมพ์มาเนี่ย
<laughs> ผู้หญิงแอบร้ายบอกว่าเพราะว่าเก็บกระเป๋าพร้อมเตรียมหัวใจคือร้องเป็นเพลงอ่ะ
ก็กอจาก Google มาเลยทีเดียว
<laughs> เขาอาจจะร้องได้ก็ได้นะ
อ๋ออาจจะพิมพ์เองก็ได้ขอโทษค่ะ
เขาอาจจะพิมพ์เองก็ได้แล้วก็สุดท้ายครับอันนี้แป้งบอกว่าแอบโดนใจ
<laughs> ใช่ค่ะ
ตอบมาครับช่องทางการฟังแล้วก็เหตุผลเพราะคุณพ่อเนี่ยฟังแป้งมาตั้งแต่เรียนอยู่มศ2เพราะว่าชอบฟังเพลงบัวลอย
ค่ะก็เป็นซิงเกิลหนึ่งที่ภูมิใจมากนะคะอ๋อเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> แป้งไหนคนละแป้งแล้วนะฮะอันนี้มันคาราบาว
ค่ะ
นะครับก็ตอบมาเหมือนแบบเป็นมุกมุกหน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะก็แต่ว่าหลังจากที่แป้งได้จ้ำจี้ผลไม้เลือกไปแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วแป้งบอกว่าแป้งชอบดูข้อความเลยถ้าเกิดว่าจะตัดสินให้ใครสักคนหนึ่งมันก็ดูแบบลำเอียงใช่ไหม
ใช่ยากมากเราก็เลยสุ่มเอาดีกว่า
นะครับแป้งจ้ำจี้ได้ข้อความที่
สามค่ะ
3ก็คือคุณกระต่ายนั่นเองนะฮะคุณกระต่ายบอกว่าอยากได้ของรางวัลที่น่ารักเลยอยากได้ของรางวัลน่ารักจากดีเจแป้งโกะค่ะเพราะฉะนั้นคุณกระต่ายได้ไปครับ
ค่ะ เย
เย้้ <laughs> ส่วนมีอีกหนึ่งของรางวัล
ค่ะ
ที่เดี๋ยวเฉลยกันช่วงท้ายแล้วกันตอนนี้ให้แป้งคิดคำถามก่อนดีกว่าอีกหนึ่งรางวัล
ได้ก็คำถามนี้น่าจะเป็นคนที่เคยฟังเพลงปล่อยกันมาแล้วนะคะซึ่งตอนนี้เรายังไม่เปิดด้วยนะเรากักไว้
ครับ
อ่า
ยังกักไว้
ก็ เราจะถามว่าเพลงปล่อยเนี่ยนะคะมีการร้องท่อนฮุกทั้งหมดกี่ครั้ง ท่อนฮุกก็คือท่อนที่ร้องว่าปล่อยชีวิตให้พัดไปกับสายลมเนี่ยทั้งหมดกี่ครั้ง
ทั้งหมดกี่ครั้งนะครับในส่วนของท่อนฮุกนะครับที่
ค่ะ
แป้งได้ร้องในซิงเกิลปล่อย
ค่ะ
หลายคนอาจจะตอนนี้เดาอยู่ถ้าเกิดว่าเดาแล้วกลัวว่ามันไม่ถูกไปฟังเลยตอนนี้
YouTube ก็มีให้ฟังอยู่
ฟังตอนนี้เลยแล้วก็อาจจะนับมา
ค่ะ
นะครับเอาย้ำนะครับว่าเอาเฉพาะท่อนฮุก
ท่อนฮุกเท่านั้นนะคะ
นะครับเอาเฉพาะท่อนฮุกเท่านั้นว่าเพลงปล่อยเนี่ยมีท่อนฮุกนะครับแป้งร้องกี่รอบนะครับอันนี้คือคำถามที่2 นะครับแล้วเดี๋ยวจะมาเฉลยคำถามในท้ายชั่วโมงที่2อย่างแน่นอนนะฮะเพื่อที่จะชิงรางวัลอีก1เซตนะฮะก็เป็นขวดโหลน่ารักน่ารักจากแป้งโกะนะครับแล้วก็รวมถึงข้างในมีรูปภาพ
ค่ะ ค่ะ รูปภาพรูปวาดด้วยแล้วก็มีสร้อยข้อมือแล้วก็มีแผ่นซิงเกิล
วันนี้แป้งโกะมีทริปอะไรมาฝากเพื่อนๆครับ
ก็วันนี้ที่เลือกมานะคะเป็น5อันตรายจากการใส่รองเท้าแตะที่สาวๆควรรู้
ครับ แน่นอนครับพูดถึงรองเท้าแตะหลายคนก็คือต้องมีแหละนะหลายคนต้องมีมุมในความสบาย
ค่ะ อือหือใช่แล้ว ค่ะ
กับการใส่รองเท้าแตะนะครับแป้งโกะมี
มีค่ะก็
ชอบเป็นสไตล์แบบไหนไหมฮะ
เป็นคนชอบใส่รองเท้าที่เดินง่ายๆนะคะแล้วก็ไม่ค่อยใส่ส้นสูงเท่าไหร่แต่ว่าก็ต้องขอแบบว่ามีข้างใต้หนาๆนิดนึงเพราะว่าเดินนานๆแล้วเจ็บแล้วเป็นคนชอบเดินมากเลยเลือกอันนี้
อ่าฮะ นะครับอ่ะลองดูฮะวันนี้แป้งโกะมีทริปอะไรมาฝากกันครับกับ5อันตรายนะฮะจากการใส่รองเท้าแตะนะครับ
รองเท้าแตะค่ะก็ข้อแรกเลยนะคะรองเท้าแตะรองรับเท้าได้ไม่ดีพอ
ครับ
ก็คือ
นะครับ
พื้นรองเท้าแตะเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพื้นแบนราบนะคะก็เขาบอกว่ามันไม่เข้ากับสรีระตามธรรมชาติของฝ่าเท้าจึงไม่สามารถรองรับฝ่าเท้าได้ดีเพียงพอนะคะก็ จะส่งผลให้เกิดอาการปวดฝ่าเท้าแล้วก็ส้นเท้าตามมาได้
ก็คือพูดง่ายๆว่าการใส่รองเท้าแตะเนี่ยเราควรจะเลือกนะฮะในสิ่งที่ทำให้รองรับกับส้นเท้าของเราได้อย่างดีเยี่ยม
ใช่ค่ะ ใช่แล้วอาจจะต้องหนานิดนึงอะไรอย่างงี้มั้งเพราะว่าแบบเวลาแป้งใส่ก็อย่างที่บอกว่าถ้าแบนจะปวดเท้า
นะฮะ หลายคนใส่แบบว่าเลือกดีไซน์ไม่สบายก็ช่าง
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็
อันนี้คือผิดอ่ะกลับมาอยู่ในช่วงท้ายแล้วครับเดี๋ยวให้แป้งเฉลยคำถามที่เราถามไปอีกหนึ่งคำถามดีกว่าแป้งถามว่าอะไรนะครับ
ค่ะ ถามว่าเพลงปล่อยมีท่อนฮุกทั้งหมดกี่รอบค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปครับมีพี่เม้งมีคุณผู้หญิงแอบร้ายมีคุณลีมีคุณเบนซ์มีคุณ ชูการีฟลอร่านะครับแล้วก็คุณเก๋
ค่ะ
ตอบมาทุกคนตอบเหมือนกันเลย3รอบ
ค่ะ
ให้แป้งเฉลยว่าเป็นคำตอบที่
ถูกต้องค่ะสามรอบ
เย้ <laughs> นะครับ3รอบถูกต้องแล้วคุณแป้งนะครับให้คำตอบที่ตอบกันมาเร็วที่สุดนะครับก็คือเป็นคำตอบของพี่เม้งนั่นเองครับ
พี่เม้ง
คุณพี่เม้งวิชัยนะครับพี่เม้งบอกว่าเพลงปล่อยเนี่ยมีท่อนฮุกที่ร้องว่าแล้วก็พิมพ์มาแบบ ทางฮุกเลยอ่ะ
ค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วพี่เม้งก็ มีการตอบที่มีลีลาดีที่สุด
อืม
นะครับก็ให้พี่เม้งไป ตอบถูกด้วยมีทั้งหมด 3 ครั้งนะครับก็เดี๋ยวติดต่อพี่เม้งนะฮะให้พี่เม้งได้ของรางวัลอีกหนึ่งชุดในรอบที่2อ่ะนี่คืออีกหนึ่ง <laughs> ซิงเกิลนะครับแล้วก็อีกหนึ่งท่อนฮุกนะครับที่ ดีเจแป้งโกะวันนี้ถึงแม้ว่าเธอจะมาเป็นดีเจนะครับแต่ว่าเธอก็ยังไม่ทิ้งในส่วนของลวดลายของศิลปิน
ค่ะ
นะครับก็อีกหนึ่งซิงเกิลอีกหนึ่งฮุกนะครับซิงเกิลนี้ของแป้งเองครับปล่อยจากแป้งโกะครับ
ปล่อยชีวิตให้พัดไปกับสายลมปล่อยใจให้โลกไปกลมมันหมุนจนเราเข้าใจ เก็บกระเป๋าพร้อมเตรียมหัวใจพร้อมจะปล่อยกายทิ้งความวุ่นวายทุกๆเรื่องราวร้ายๆปล่อยให้ฉัน พา เธอไป
เดี๋ยวฝากผลงานฮะ
ได้เลย
ทีนี้เนี่ยเราขายของแล้วครับแป้งจัดเต็มเลยครับ
เต็มที่นะได้ก็ยังไงนะคะตอนนี้ก็ต้องขอฝากเพลงปล่อยเอาไว้ด้วยนะคะเป็นซิงเกิลแรกในอัลบั้มเต็มที่กำลังทำอยู่นะคะก็ขอเข้ามาได้เนาะที่ SOS Radio นะคะ Sound of Siam แล้วก็ หลังจากนี้ก็จะมีหนังเรื่องฤดูที่ฉันเหงานะคะอย่างที่บอกไป9พฤษภานะคะก็ตามโรงภาพยนตร์ทั่วไปก็ไปดูกันได้แล้วก็ อะไรอีกดีอ่ะอ๋อถ้าใครอยากติดตามผลงานนะคะก็เข้าไปได้ที่ facebook.com/ แป้งโกะ wondering นะคะแล้วก็Twitter ก็เป็น wondering แป้งโกะรวมถึง Instagram ก็เป็นชื่อเดียวกันค่ะ
ก็วันนี้ขอบคุณแป้งโกะด้วยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
SOS Special.